สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยก็จะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็นกระบะแคบขายดีเกียร์ธรรมดา ต้องแจ้งก่อนเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะรุ่นนี้มีแต่เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นกระบะยกสูงที่ราคาไม่แรงนะ อยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเอง แล้วแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกต่างหาก ถ้าลูกค้าอยากรู้โปรโมชั่นก็ดูให้จบคลิปนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ บอยรบกวนนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ก่อนอื่นที่จะไปชมนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ออกรถได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ ส่งรถถึงที่ด้วย ไปชมกันว่าเป็นรุ่นอะไร ง่าย ๆเลย โอเค รุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นเจ้าตัวแคปยกสูง XL Plus Sport นะครับผม รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 692,000 บาท รุ่นนี้มีแต่เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ออโต้ไม่มี ถ้าอยากได้ก็ต้องขยับขึ้นไปเป็นรุ่นสูงกว่านี้ ราคาก็จะแรงขึ้นไปกว่านี้ รุ่นนี้ก็จะอยู่แค่ 690,000นะครับผม ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวท็อปของตัว Ford เลยนะ ที่เป็นตัวท็อป 2.2 นะ พวก XLT อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าโอเค แล้วก็แรงม้าก็มาใช้ได้เลย มาดูกันว่าบอยพาไปตกแต่งอะไร รุ่นนี้เดี๋ยวแจ้งสีอีกนิดนึงด้วย สีรุ่นนี้ก็จะมีสีดำนะครับ สีขาว สีแดง แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะ มีแค่สีสีนะ สีเทาดำสีน้ำเงินไม่มีนะ โอเค มาดูกันรุ่นนี้ก็แต่ง เขาเรียกว่าแต่งครบอะนะ ก็คือแต่ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับผม ด้านแรกเลยก็คือในเรื่องของบอยได้เปลี่ยนในเรื่องของตะแกรงตัวนี้ให้นะครับ เป็นกระจังแบบตะแกรงนะครับ พร้อมไฟสิว 3 จุดนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือโดดเด่นมาที่ FORD นะครับ ที่เป็น ดำและตัดขอบแดงนะครับผม เพิ่มมิติในเรื่องของคำว่า Ranger นะครับ ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยแปะเข้าไปเพื่อให้มีมิติขึ้นมานะครับ จะได้ดูว่า ดูนูนๆหน่อย ดูดุๆหน่อย พร้อมกับครอบไฟหน้าให้ นะครับ โอเคแล้วก็ด้านบน ในเรื่องของสกรูปฝากระโปรงจริงๆเนี่ยสกรูปเนี่ยเราจะเลือกเป็นทรงสูงแบบนี้หรือเป็นทรงเตี้ยแบบนี้หรือเป็นสกรูปเต็มแบบที่มีรูปแรดรูปม้าก็ได้นะแจ้งบอยมาบอยทำให้ได้หมดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสกรูปที่ลูกค้าเลือกเป็นทรงสูงแล้วกันเนี่ยเขาเรียกว่าทรงสูง แล้วก็ ตัดด้วย ดำเงากับดำด้าน นะโอเคนะโอเคไปด้านข้าง ตัวนี้แต่งเบาๆไม่แรงมาก คิ้วนะครับตัวนี้เป็นคิ้วขนาด6นิ้วแบบมีหมุดตัวนี้หมุดของเราไม่ได้เจาะนะครับผมคือติดเพื่อความสวยงามแต่ที่ยึดจากรูจริงคือด้านล่างตัวนี้นะครับซึ่งจะทำให้ ติดแน่นขึ้นไม่หลุดง่ายนะครับแล้วเพราะตัววัสดุตัวนี้เราก็จะเป็นแบบABS ขนาดดีอย่างดีนะแบบว่าแบบเหนียวก็จะไม่กรอบง่ายด้วย นะ ด้านล่างนะครับเป็นแม็กลายยอดฮิตลายดอกไม้นะครับผม รัดกับยาง Monster AT On Terrain นะครับขนาดยางตัวนี้ก็จะเป็น 265 70 R16 นะครับ แม็กยางก็เช่นเดียวกันนะครับมี Monster แบบนี้นะครับมี Maxxis แล้วก็มี Hankook นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปยางมาให้ดูแล้วกันว่า Hankook Maxxis เป็นยังไงนะ ด้านข้างลายสติกเกอร์ลูกค้าอาจจะเห็นว่าอุ้ย แปลกตานะถามว่าคือจริงๆอ่ะมันบอยมีลายให้เลือกแหละแต่ลูกค้าแค่อยากได้สีที่มันตัดขึ้นไปก็คือตัวรังผึ้งตัวนี้เองที่ลูกค้าอยากได้เป็นสีเหลืองจริงๆอ่ะมันเป็นสีออกสีเทาแบบนี้แหละแต่คราวนี้ลูกค้าบอกว่าขอตัวนี้เป็นสีเหลืองแล้วกันอยากได้เพื่อให้มันตัดกับสีแดง ก็สวยดีนะไอเดียลูกค้าเปลี่ยนสีผมว่าก็โดดเด่นดีไม่เหมือนใครด้วย สติกเกอร์ก็เช่นเดิมลูกค้าเลือกลายมาให้บอยตัดแล้วบอยแปะก็ได้หรือว่าจะเอาลายที่บอยมีไว้ให้เนี่ยลูกค้าไปดัดแปลงเองเพิ่มก็ได้นะครับมี40กว่าลายอะ แล้วก็ในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ด้านบนนี้เราก็แถมให้ทั้งคนขับคนนั่งแล้วก็ช่องแคปด้วยนะบางที่เขาแถมแค่สองฝั่งบอยแถม4ชิ้นเลย นะครับด้านบนก็เป็นราวหลังคาราวหลังคาตัวนี้เป็นแบบติดหลอกนะครับผมไม่แนะนำไม่ใช้งานจริงไปรัดของหรือเอาแหลกใส่ตัวนี้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นกาว 3M ยิงด้วยซิลิโคนนะครับไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับถ้าอยากก็ได้ที่มีราวหลังคาลูกค้าต้องเอาเป็น4ประตูรุ่นท็อปของเราก็คือเป็นตัว Wildtrak ตัวนั้นจะเป็นเจาะจริงจากโรงงานแต่อันนี้ไม่ได้เจาะจริงติดเพื่อความสวยงามเพื่อความสปอร์ตนะครับผมจะได้ครบๆเต็มๆแบบนี้ไปเลย ส่วนราวหลังคาเราก็มีให้เป็นสีดำแบบนี้หรือเป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้เดี๋ยวบอยขึ้นรูปให้ดูอีกนะครับเป็นแบบไหน ด้านหลังเรามาพูดถึงการบรรทุกแหนบบรรทุกของ Ford สามารถบรรทุกได้ 1.3 ตันเพราะเราพิเศษในเรื่องของการซ้อนแหนบที่เป็นพิเศษทำให้บรรทุกได้มากขึ้นตัน 5 ก็ยังไหวนะครับ ด้านบนก็เป็นในเรื่องของราวหลัง roll bar เหล็กแขนยาวนะ roll bar เหล็กแขนยาวมีข้อดียังไงนะครับเราสามารถพาดของมัดของได้ถึงนี่เลยนะใช้ประโยชน์ได้เต็มๆนะครับเพราะบางรุ่นรุ่นเก่าๆก็จะเป็นสั้นๆนะครับสั้นๆก็จะรัดได้แค่ช่วงหน้านะครับรุ่นนี้เป็นแบรนด์ของ Outlander ครับเป็นแบรนด์ยอดฮิต แล้วตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดใส่ตะแกรงสัมภาระเพิ่มได้นะครับอนาคตลูกค้าไปติดเพิ่มก็ได้นะครับ ไม่พูดไม่ได้พูดทุกคลิปเลยในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับฟอร์ดเติมเชื้อเพลิงดีเซลนะครับสามารถเติมได้ B7 B10 แล้วก็ B20 นะครับสะดวกอันไหนฉุกเฉินอันไหนไม่อยากเติม B7 แต่ฉุกเฉิน B10 ได้ไหมได้ครับ B20 ได้ไหมได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาดูด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับด้านหลังก็จะเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับก็ในเรื่องของข้อไฟท้ายมีหน้าแล้วก็ต้องมีท้ายนะครับแล้วก็เบ้ากันรอยแบบดาบให้เช่นเดิมแล้วก็ตัวนี้เป็นกันชนที่สำหรับเหยียบขึ้นอะไรพวกนี้ติดมาให้จากโรงงานแล้วนะลูกค้า ไม่ต้องไปทำเพิ่ม แอบกระซิบอย่างหนึ่งดูมาหมดคลิปแล้วนะไปบอกโปรโมชั่นด้านหน้าดีกว่า รุ่นนี้นะครับ บอยทำให้ลูกค้าแต่งแบบนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่เพียง 19,900 บาทนะครับแต่งแบบนี้เลยนะลูกค้าถามว่าเฮ้ยจริงเปล่าลองดูไม่เชื่อลองมาจัดกับบอยดูถ้าลูกค้าไม่ติดเครดิตนะหรือว่าติดยังไงมาเดี๋ยวบอยปั้นให้นะครับผมอันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไปใช้งานเป็นแคปใช้งานแบบนี้แต่งหล่องี้ค้าขายเดี๋ยวนี้ก็เขาใช้ฟอร์ดกันเยอะนะที่ไปขนของไปขายตามตลาดเนี้ยก็ใช้แบบนี้เยอะนะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่ ID Line บอยก็ได้หรือจะโทรมาหาบอยที่ 064-593-0055 ก็ได้บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ยินดีให้บริการนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและจบการรีวิวแค่นี้อย่าลืมนะถ้าอยากดูเป็นรุ่นไหนลองเข้าไปดูช่องบอยแล้วก็แคปมาก็ได้มาถามโปรโมชั่นก่อนก็ได้ว่าพี่มีเงินดาวน์ประมาณเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ